ลำเจียกชะ ชื่อขนม ชะนึกชมชม หอมช่วยโชย หาให้ ไกลกินดินแดโดยโหยให้หา บุงางาม เฮ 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 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาลีแววเพชรครูภูมิปัญญาไทย ด้านโภชนาการขนมเกสรลำเจียก ขนมเกสรลำเจียกเนี่ยเป็นขนมไทยโบราณ ขนมไทยในท้องถิ่นของอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง มีความเป็นมาซึ่งจากการบอกเล่าของปู่ย่าตายายก็ว่ามันน่าจะมาจาก ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งทำกันในงานบวชงานแต่งนะคะทำกันลงแขกทำกัน เพราะว่าต้องมีการตำแป้งนะคะ แล้วก็กวนไส้นะคะ ต่อมาก็ทำด้วยความขั้นตอนที่ยากต้องทำแป้งเนี่ยก็คือก็มีคนทำน้อยลง จนมาสมัยนะคะ สมัยคุณยายนะคุณยายก็ ยายของดิฉันคือนางผินช่วงฉ่ำนะซึ่งทำขนมไทยขายในตลาดศาลเจ้าโรงทอง ก็มาได้รับการถ่ายทอดมาหาถึงแม่สำรวยพงชุบนะแล้วก็มาถึงดิฉันซึ่งได้รับการถ่ายทอดมา แล้วก็นอกจากเป็นขนมไทยโบราณในตลาดศาลเจ้าแล้วยังเป็นขนมชาววัง และขนมในกาดเฮชมเครื่องคาวหวานในรัชกาลที่2ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นหลักฐานแน่นอนว่าเป็นขนมไทยโบราณจริงๆ เป็นขนม ของดี เป็นขนมเดียวในจังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งหาทานยาก ขนมเกสรลำเจียกเนี่ยมีขั้นตอนการทำ3ขั้นตอนนะคะ คือขั้นตอนที่1นะคะก็จะมีขั้นตอนการทำไส้ขนมเกสรลำเจียก ก็จะมีมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล มีแป้งนะคะ แล้วก็มีเทียนอบนะคะ มะพร้าวนี้นะคะเราเอามากวนนะคะ กวนให้เข้ากัน กวนให้เหนียวให้เข้ากัน พอกวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ตักให้เย็น เย็นเสร็จแล้วเราก็จะอบด้วยควันเทียนจะมีกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมของควันเทียนแบบโบราณนะคะ อันนี้คือการทำไส้ขนม ขั้นตอนที่2คือขั้นตอนการทำแป้งนะคะ แป้งเราใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวนี่เราก็จะใช้ผสมกับกะทินะคะ เกลือแล้วก็น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็สีถ้าเราอยากใช้สีอะไรเราก็ใช้สีตามที่เราชอบ แต่อันนี้เราจะเน้นใช้สีธรรมชาติ ก็จะมีสีของดอกอัญชันนะคะ สีของเขียวใบเตยนะคะ อันที่3คือการทำเป็นเกสรลำเจียกนะคะ เราก็ใช้ตะแกรงสแตนเลสอันนี้นะคะตักแป้งที่เราผสมไว้แล้วเราก็เอามาร่อนในกระทะให้ความกว้างประมาณ 5 นิ้ว เราใช้ร่อนลงไปร่อนเสร็จแล้วเราก็ใช้ไส้เอามะพร้าวไส้นะคะวางแล้วก็ม้วนแล้วก็จะได้ขนมเกสรลำเจียกนะคะ เรียกเป็นดอกก็ได้ เรียกเป็นชิ้นก็ได้ เรียกเป็นอันก็ได้นะคะ ก็จะได้ขนมเกสรลำเจียกนะคะ รสชาติก็จะหอมอร่อยนะคะ นุ่มนะคะ ขนมเกสรลำเจียกจะมีเสน่ห์ตรงไส้ ไส้จะมีกลิ่นหอมของควันเทียนนะคะ แล้วก็ข้างนอกนี่จะเป็นแป้งข้าวเหนียวที่นุ่มนะคะ น่ารับประทานนะคะ ขนมเกสรลำเจียกเนี่ยถ้าใครอยากรับประทานนะคะ ก็มาที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญของเรา จะมีขนมเกสรลำเจียกให้เลือกหลายร้านนะคะ
วันนี้ผมรู้สึก ภาคภูมิใจและก็ดีใจกับพี่น้องชาวอำเภอวิเศษชัยชาญครับ ที่วันนี้ขนมเกสรลำเจียกของเราเนี่ยได้ รับการเชิดชูจากหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นที่รับคัดเลือกให้เป็นอาหารประจำจังหวัดของจังหวัดอ่างทองครับ แล้วก็ผมเชื่อครับว่าสิ่งเหล่านี้จะส่งต่อมายังความภาคภูมิใจกับพี่น้องชาวอำเภอวิเศษชัยชาญเป็นอย่างยิ่งครับ
ขนมเกสรลำเจียกอ่างทองหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่น เฮ้